ช่วยบอกวิธีคิดดอกเบี้ยที มาทุกคนผมจะสอนให้ดูว่าคุณเสียดอกเบี้ยเท่าไหร่สำหรับการซื้อรถหนึ่งคัน สมมุตินะครับว่าคุณซื้อรถนะครับฟรีดาวน์จัดเต็มแล้วก็ผ่อนยาวๆเจ็ดปีเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณจะเสียดอกเบี้ยอยู่ประมาณเท่าไหร่ รถเนี่ยอยู่ประมาณสัก สี่แสน บาท คูณกับดอกเบี้ยเลยสักประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน ก็จะได้ตัวเลขอยู่ที่ สองหมื่น บาท เราก็เอามาคูณกับ เจ็ด ปีถูกไหมคือเราจะผ่อน เจ็ด ปีก็คูณ เจ็ด เลยครับ ดอกเบี้ยเราจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท นี่คือดอกเบี้ยอย่างเดียวนะครับที่ต้องเสียแน่นอน แต่ครับไม่ได้หยุดแค่นั้นนะ ไอตัวยอดผ่อนที่เมื่อกี้ผมคำนวณนะ จริงๆแล้วมันต้องคำนวณคูณแวตอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วย มันก็จะเพิ่มราคาแวตเข้าไปด้วยนะครับ เมื่อกี้ผ่อนอยู่ประมาณ หกพันสี่ร้อยยี่สิบแปด จริงๆ นี่คือยังไม่เน็ตนะครับ หกพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มอีก สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ นี่คือผ่อน หกแปดเจ็ดแปด ครับ คิดดูว่า หกแปดเจ็ดแปด คูณ แปดสิบสี่ งวดนะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะ เจ็ดร้อยห้าสิบสอง บาท เราลองมาลบกับเงินต้นราคารถ สี่แสน บาท จากเดิมเราเสียอยู่แสนสี่ เสียแวตมูลค่าเพิ่มอีก สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ก็จะเป็น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นี่คือสิ่งที่คุณต้องเสียครับ และนี่คือการคำนวณนะครับว่าคุณจะซื้อรถคุณจะเสียเงินค่าดอกเบี้ยให้กับแบงค์เท่าไหร่จนหมดสัญญานั่นเอง ใครที่เข้าใจพิมพ์เข้าใจนะครับ แล้วใครที่ยังมีอะไรสอบถาม หรืออยากสอบถามเรื่องเกี่ยวกับค่างวดรถมือสองนะครับ หรือการคำนวณอะไร ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาหาผมได้เลย